สวัสดีค่ะ จะพาไปดูการทานอาหารมื้อแรกของเคเดนนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
กินมื้อแรกนะคะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน นี่ นี่นี่นี่กินเลยกินเลยผลไม้ผลไม้โอ้ เป็นไงอร่อยไหม ทำหน้าทำหน้าทำหน้านี่เป็น บานาน่าบลูเบอร์รี่ ลองชิมลูกครับเป็นไงครับ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนอย่าแย่งครับอย่าแย่งครับอย่าเพิ่งแย่งครับอ่ะ โอ้โหจับมือแม่ ดีๆสิลูก ลูกสิครับลูกจับลูก เป็นไงโอเคไหมโอเคไหม ไม่ต้องจับไม่ต้องจับจะกินเองอีก โอเค จับมือ เป็นไง อร่อยไหมอร่อยไหมครับโอ้ยใจเย็นใจเย็นๆลูก กินเก่งแม่เลย อร่อยไหมครับ โอ้อร่อยไหม อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับโอ้จับช้อนเองแล้ว ลูกออกมาครับแม่ลูกออกมาลูกไม่เอาครับเดี๋ยวกระแทกปาก อร่อยไหมครับโอ้ยใจเย็นใจเย็นครับเปิดมาแล้วลูก เป็นไงเป็นไงครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่นี่นี่ครับนี่ครับ ใจเย็นลูก ใจเย็นเย็นครับ ใจเย็นลูกโอ้ตายแล้ว โอ้โห แม่เขาลงช้อนจุกเลย เอาออกมาลูกไม่ใช่ยางกัดช้อนครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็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 น ลูกลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นลูก เคเดนใจเย็นเย็นครับ เป็นไงครับเป็นไงเอาอีกไหมเอาอีกไหมครับเอาอีกไหมเอาอีกเอาอีกโอ้ยตายอ่านี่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 อ่าอ่า โอ้ยตายแล้ว ลูกเอาช้อนออกมาครับโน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  อ่ะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆครับว้ายเคเดนเคเดนลูกกินช้อนไม่ได้ครับ เป็นไงเป็นยังไง อ่ะอ่ะอ่ะกินดีๆไม่ต้องเดี๋ยวแม่ป้อนให้โอ้อ่าเดี๋ยวแม่ป้อนให้เดี๋ยวแม่ป้อนให้อ่ะ โอ้ยลูก อ่า ว้ายไม่เอาไม่เอา อร่อยไหม อร่อยไหม อ่า ตายแล้ว นี่นี่นี่ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ไม่รู้จะชุบครับไม่เอาไม่รู้จะชุบไม่รู้จะช้อนครับ ลูก โอเคครับโอเคเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม อ๋ออ๋อไม่เอาไม่เอาไม่จับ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  เละเหรอเนี่ยเอาอีกไหมพอแล้วนะอ่ะเดี๋ยวก่อนมีไฟก่อนเดี๋ยว อ๋อพอนะไม่เก็บแล้วนะ